ขาวเขายาวโค้งคล้ายดาบ scimitar horn ออริกลือกวางเขาดาบค่ะ
แรดอีกตัวหนึ่ง นู่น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 
สีขาวๆ
โอ้โห มีตัวใหญ่ด้วยน่ารักอ่ะ ตัวใหญ่น่ารัก
อะไร
ตัวใหญ่น่ารักกว่า
เดี๋ยวมันก็แทงท้องแหละ
โอ้โคตรแหลม
เดี๋ยวแหวกท้องออก
อันนี้แหลม
ทางด้านซ้ายมือนะคะเรายังอยู่กับแรดขาวค่ะ
นี่มันจกเข้าไปเฮ้ยใส่แมวมา
สองตัวอยู่ด้านในค่ะน้องแสนดีและน้องแสนรักนะคะ
ไกล ไกลกว่า
เห็นแรดไหม
นี่เขาจกแหวกท้อง
อายุเพียง 8 ขวบ
ดูมันอาบ
แรกออกมา
เท่านั้นค่ะ
ดินสิ มันอาบดินน่ะ
มันชอบไม้
มันอาบดินเห็นไหมครับ
แรดขาวค่ะหนังหนาสายตาสั้นนะคะประสาทหูจมูกดีค่ะ
ได้มันชอบไม้ตัวอะไร
ต้นนั้นก็มี
โป
เวลาเขาตกใจ
แรด
ฮิปโปอีกแล้ว
ก็สามารถวิ่งได้เร็ว 40-60 กิโลเมตรต่อ
1 2
1 ชั่วโมงนะคะ
มันคือแรดมันชอบกินแตงโมป่าพริกรถ
เมื่อโตเต็มวัยค่ะมีน้ำหนักตัวมากถึง 3 ตันค่ะ แต่มีอายุขัยนะคะอยู่ได้เพียง
รถได้
50 ปีเท่านั้นนะคะ
มีสี่ตัวดิ
เฮ้ยหมี
ไหนครับ
ไม่นุ่นตัวอะไรวะเยอะ
ทำไมเดินมาก่อน
ไม่เห็นตัวมันหลบ
นั่นไง น่ะ
ตัวอะไร
นั่นเหมือน
ซ้ายมือด้านหน้านะคะเป็นที่อยู่ของหมีหมาและหมีควายค่ะ
ลิงเหรอ และ เฮ้ยแซ่บแซ่บ
ป่า แรด
หมีหมาแล้วก็หมีควาย
ซ้ายมือบ้านหลังแรกค่ะเป็นที่อยู่ของหมีหมาค่ะ
หมามีควาย
ตัวเล็กนะคะขนสั้นเกรียนจะส่งเสียงร้องคล้ายกับสุนัขนะคะ
มีควายมันก็ มีควายมันก็ขุดตรงนั้นอยู่ ไปไหม ไม่อยากดูหมี
สำหรับหมีหมานะคะน้องน่าจะหลบร้อนอยู่ด้านล่างนะคะต้องขออภัยด้วย
แล้วนี่มีด้วย อยากดูหมี
เขาอยาก
นะคะ
เฮ้ยหานกยูง
ถัดมาค่ะหมีควายค่ะนอนอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ
อยู่ทางนี้แล้ว
ไหน
นก
หมีควายจะตัวใหญ่ขน
อยากดูหมีอ่ะ
ฮะ
ฟูค่ะ
อยู่ตรงไหน
เขาอยากดูหมีภู
หมีหมาและหมี
นก
อ่ะ
ควายสามารถจับต้องได้ทาง
ยูง
มีหมาแล้วมี
ภาคใต้ของประเทศไทย
คน
ควาย
ค่ะ
นี้ไม่ใช่เหรอหมีภู
และยังมี
ไม่ใช่
ที่ดุร้ายค่ะ
อ๋อ
ถูกแล้วนี่หมี
โดยเฉพาะหมีหมาจะกัดเหยื่อไม่ปล่อยจนกว่าเหยื่อจะสิ้นใจค่ะ
นี่แหละมีภู มีคู่
มีควายมีคู่
ไม่ได้ไอ้มีเขา
ฝั่งทางด้านขวามือค่ะเป็นที่อยู่ของเซมบอกหรือออริกนะคะเป็นสัตว์ที่มีขนที่สง่างามที่สุดในวงตระกูลค่ะ
มีหู มีเขาไม่มี ไม่เขาจะบอกอันนี้ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกหมีภูอ่ะมันชอบกิน
ลามา
สังเกตที่ใบหน้า
ไม้ไผ่
มาลา
ของเขาค่ะคล้ายกับสวมหน้ากากเอาไว้ตลอดเวลาค่ะ
ทำไมเมื่อวานเราเจอ
หืม
ลามา
หมายถึงหมีภูตัวนั้น
เมื่อวานที่หนูมอง
ตัวอะไรวะ
นี่หนูมาเมื่อวานเองนะ
เขากำลังสร้างใหม่อยู่
ซ้ายมาด้านหน้านะคะเข้าสู่อาณาจักรผู้ล่าค่ะมีเสือสิงโตให้ชมถึง6 สายพันธุ์ค่ะ
นะสิงโตนะนี่เห็นไหม
จุดนี้ค่ะเป็นจุดจอดจุดที่ 8 นะคะ
ใครดื้อมันกระโดดข้ามมานะ
ไม่ใช่ มันอยู่ในบ้านของมัน
จุดนี้ค่ะเป็นจุดจอดจุดใหญ่จุดสุดท้าย
มันแก่
ระวังนะ
แล้วนะคะด้านหน้าจะเป็น
แล้ว
ระวังมันกระโดดออกมานะ
สวนน้ำแล้วนะคะสนใจลงชมเสือสิงโตเชิญได้นะคะ
ตรงนั้นเป็นสวนน้ำ
ใครไม่ระมัดระวังเนี่ยเดินไปเจอสิงโตนะ
ซ้ายมือบ้านหลังแรกค่ะสิงโตขาวค่ะพี่แจ็คและน้องกอบัวค่ะ
สิงโตขาว อันนี้แหละหนูชอบมากเลย
เห็นมันนอนไหม
สนใจลงชมเสือสิงโตเชิญค่
นั่นแหละ
มีสองตัวตรงนั้นก็มีสิงโต
ะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะจุดจอดรถถัดไปร้านค้าด้านหน้าค่ะ
ขาว
ห้ามปีนไปนะครับ
ตอนนั้นมีเสือขาว
เราไม่ลงหรอกเนาะ เราไปต่อเนาะ มองแค่นี้พอ
ไม่มีลงเพิ่มแล้วนะคะขออนุญาตออกตัวรถค่ะ
เสือขาวอยู่ตรงนี้ก็น่ารักอ่ะน้องตุ้มมู
เฮ้ย
มันนอนหลับอยู่
สองตัว
ซ้ายมาถัดมานะคะจะเป็นที่อยู่ของเสือโคร่งขาวค่ะน้องเพียงฟ้าค่ะ
เฮ้ย
เห็นเสือขาวไหมครับ
อันนี้แหละมันชอบอยู่ในน้ำ
ระวังมันกระโดดข้ามมานะ
ถัดมาค่ะเสือโคร่งอินโดจีนค่ะพี่บิ๊กและพี่ออยนะคะ
ไฟช็อต ตรงนี้มัน เสือจริง อะไรเสือดำด้วยเด็กมีเสือดำด้วยเสือส้มเสือดำไอเสือปกติจากโก้เออ
ซ้ายมือถัดมาก็เป็นที่อยู่ของเสือดำเสือดาวนะคะ1
เสือจาก
ใน 5ผู้ยิ่งใหญ่จากทุ่งหญ้าแอฟริกาตัวที่ 4ของเรานะคะ
อ้าว มันมีเสือดำด้วยเด็ก
เสือดำเสือดาวก็เป็นเสือสายพันธุ์เดียวกันค่ะแตกต่างกันที่
ก็เสือดาว เสือดำ
มันนอนอยู่เห็นไหมครับ
สีขนค่ะ
เสือดำกับเสือดาวมันมีลายเสือดำมันหรือเสือดาว
ถัดมาค่ะเป็นที่อยู่ของเสือจากัวนะคะลักษณะคล้ายกันกับเสือดาวค่ะแต่รูปร่างค่ะจะบุกบึนกว่านะคะ
เสือดำ
ส่วนในห้องกระจกค่ะเป็นที่อยู่ของเสือโคร่งไซบีเรียค่ะ
อีเสือดาว เสือดาวเสือ
เป็นเสือโคร่งสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เขาจะมาจากแถบเมืองหนาวเช่น
เอาไว้โชว์ ตรงนี้มี
อืม
จีนและรัสเซียค่ะ
เสือ เสือมันชอบอยู่แต่กรงตรงเนี้ย
ดังนั้นจึงใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์นะคะ
ครับ
น่ะเสือคู่ไงเสือ
ไม่เห็นเลย
อันนี้
เออ
ชอบอยู่ในห้องแอร์
น่ากลัวจัง
ช่วยเสืออมยักษ์นะ ตอนนี้หายไปไหนอ่ะ
ซ้ายมือถัดมาค่ะจะเป็นที่อยู่ของสิงโตเจ้าป่านะคะ1
น่ะ
ใน 5ผู้ยิ่งใหญ่จากทุ่งหญ้าแอฟริกาตัวที่
สิงโตนะ
5 ของเรานะคะ
ไหนมองไม่เห็น
สำหรับ
เนี่ย
เลย
บ้านของสิงโตตอนนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่
มันกระโดดข้ามมานะระวังนะ
แน่ครับ
นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เขาปรับปรุงลูก เขาปรับปรุงอยู
อ๋อ
่ เขาตัวไปเก็บแล้ว
อ๋อปรับปรุง
สิงโตค่ะเพศผู้จะมีแผงขนที่ลำคอนะคะ ส่วนเพศเมียจะไม่มีแผงขนนะคะ
อาลังคอ
สิงโตค่ะใช้เวลาพักผ่อน
ฮะกวาง
20 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
อู้
ส่วนอีก 4 ชั่วโมงที่เหลือนะคะ เป็นหน้าที่ของเพศเมียในการออกล่า
นี่ไง ตัวอะไรใหญ่ขนาดนี้
เพศผู้ทำหน้าที่เป็นจ่าฝูงเท่านั้นค่ะ
แม่กับพ่อ อีกวาง
อ่า
ส่วนซ้ายมือด้านหน้านะคะเข้าสู่กลุ่มกวางเอเชียค่ะ
เจอแล้วยังอีกัวน่ะ
มีเขาเฉพาะเพศผู้ผลัดเขาปีละครั้งนะคะ
อะไร ตรงนี้เขาทุบออกแล้วแต่
ซ้ายมือบ้านหลังแรกค่ะ
เขาปิด
ว่าเขา
เป็นที่อยู่
ปรับปรุง
สร้างใหม่
ของละมั่งของพม่าค่ะ
แต่ก่อนมันสิงโตมันอยู่นี่แหละ
ควาย ควาย
ถัดมาค่ะกวางดาวนะคะ
กวางดาว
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 กวางดาวค่ะเป็นสัตว์ที่รักความสงบและความสะอาด
ลูกดาว
เห็นไหมมันสงบสะอาด
ค่ะ และยังเป็นสัตว์ชนิดแรกค่ะที่ก่อให้เกิดสวนสัตว์ขึ้นในประเทศไทยค่ะ
กวางดาวไม่สะอาดเลยมีแต่หญ้ายังดูไปเหมือนน้ำเลยนะ
โดยรัชกาลที่ 5 ค่ะนำเข้ามาที่สวนสัตว์ดุสิตเป็นที่แรกนะคะ
เหมือนเลย นั่นนี่กวาง
กวาง
ตัวมันไม่เห็น
อ่า
กวางดาว
นี่ไงตัวมัน
ตัวมันไหลอยู่ในร่ม
ซ้ายมือค่ะเรายังอยู่กับกวางดาวค่ะ
อยู่ในร่มนี่นา หญ้า
ตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่
มันร้อน
ถัดจากกวางดาวนะคะเป็นที่อยู่ของกวางซิกาหรือกวางซิก้าค่ะ
กวาง
ลักษณะคล้ายกันกับกวางดาวแต่สีขนของเขาจะอ่อนกว่านะคะ
นี่อยู่เป็นฝูงครับอยู่เป็นฝูง
เป็นกวางที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเวียดนามค่ะ
เอ้ยวัยรุ่น
แต่ในปัจจุบันค่ะพบได้มากที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เอ้ยวัยรุ่นมาชนกันหน่อยดิเว้ย
ติดกันกับกวางป่าหรือกวางม้าค่ะเป็นกวางที่มีขนาดใหญ่
อืมฮึ
ตลก
ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะ
กินอยู่บนหญ้า มากินมีกวางดำกับ